ม้าเปิดโหลจุ่มสารพัดของจุกจิกรับรองม้าอึ้ง
รั่วแน่นอน
งั้นมาเปิดเลยนะ อันนี้ก่อน อะไรเนี่ยต้องหูสกอยใครมันคิด โอ๊ยเก็บ ใครคิดเนี่ย ใครเป็นคนคิด อันนี้เก็บนะคะ ชอบค่ะ อันนี้อะไร อันนี้กิ๊บหนีบผม กล้วยกับข้าวเหนียว หนีบได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ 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 เก็บค่ะ เก็บ เก็บไว้เลย เก็บไว้บนหัวเลยค่ะ อันนี้อะไร ไม้กวาด อันนี้ก็คงจะได้ใช้ค่ะ คิดเอาไว้ว่าม้าเป็นแม่บ้าน ม้าคงต้องมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะอ่ะสมมุติว่าเจอขี้ฝุ่นเล็กๆ ถอดมันมาเลยค่ะ ปัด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 มาอีกแล้วค่ะ บีทค่ะอุ๊ย พวงกุญแจสไลด์บีทค่ะ เก็บเหมือนกันค่ะ มาจะเป็นคนบ้าสมบัติก็ได้เก็บว้าย อันนี้ไม่เก็บค่ะ อันนี้มันดูโหดๆนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่สไตล์ม้าว้าย อันนี้มันใช่เลย รอลุ้นค่ะ อันนี้นะคะ ดูดีๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 เก็บไว้ติดทุกวันที่ 16 และวันที่ 1 ค่ะ โอ้ยถุงเท้า ลายเท้าค่ะ อันนี้ก็คงได้ใช้ค่ะ เพราะม้าเป็นคนชอบถุงเท้าค่ะ แล้วก็ลายก็ถูกใจก็โอ้โห เก็บค่ะ อันนี้เก็บ โอ้ยน่ารัก อันนี้ต้องติดค่ะ อันนี้ทิ้งไม่ได้ ดูก่อนค่ะซิลีนค่ะ อันนี้มาชอบค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าลูกปูปีของมาม่า อันนี้ใช้จริงได้ไหมเนี่ย เป็นตุ๊กมันเหนื่อย
เอาไว้ดมเวลาเหนื่อย
โอ้ยใช้งานได้จริงด้วยค่ะ อันนี้จะต้องพกเวลากลับเกาะสมุยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงไหนก็เหนื่อยค่ะ อันนี้ต้องเก็บค่ะ โอ้ยอาจจะไปชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกก็เลยรู้ว่าม้าชอบกินซี่โครงหมู อันนี้ก็โอเคนะคะ แต่ไม่ขอเก็บค่ะ อันนี้ไม่เก็บก็โง่แล้วค่ะ เก็บสิคะ ไอ้จอร์จของม้า ม้ายอมติดบนหัว เดี๋ยวติดแน่นอนค่ะ
บูชาเลย
อันนี้กราบนะคะ อันนี้เอาคงจะหมายถึงให้ม้าห้อยคอไว้อะนะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งดูดูไปก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ
ไม่ อันนี้เป็นรุ่นเคร่งขรึมเห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม
โดนใจมากเลยค่ะ อันนี้คงเป็นรุ่นครอบครัวค่ะ คือแขวนตัวเองด้วยอะค่ะ ใส่ไปทีเดียวได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เก็บค่ะ แต่ละรูปที่เลือกมาซีรีนจะให้ม้าแฝนเวลาม้าทำให้ซีรีนเสียใจอะนะคะ ของที่ลูกเซอร์ไพรส์ให้เนี่ยโดนใจทุกอย่างเลยค่ะ รักษาอย่างดีเลยค่ะFC คิดว่าม้ายังดูเป็นคนปกติอยู่ไหมคะ ให้จุ่มแล้วก็ตกแต่งอยู่บนศีรษะเนี่ยค่ะ ดูดีๆแล้วม้าก็ติงต้องหน่อยๆนะคะ